ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาปลานะครับเนาะ พาดำไห้ดำนาครับผมเนาะนี่ครับ สิพาพี่น้องมาทำไดดำนานะครับมื้อนี้เด้อ นี่ครับผมถอนกาไว้แล้วสิหาบกาแล้วครับผมบัดที่นี่ สิหาบกาเดี๋ยวไปกันครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ตัดไว้แล้วครับพี่น้อง ตัดไว้แล้วก็หามไปครับพี่น้องเอาไปใส่รถอยู่นะครับเนาะ นี่ครับผมโอ้ หลายๆครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศ ทงไฮทงหน้าเนาะครับพี่น้อง กาศทงไฮทงหน้าครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเอาขึ้นรถก่อนครับผมหาบกาบขึ้นรถกันครับ ครับคุณนะครับ ทงไฮทงหน้าครับผม โอ้มืดมากคักครับพี่น้อง ฝนมาคักมาแน่เลยพุ่น โอ้พี่น้องพุ่นนะ ออด มืดคักมืดแน่แต่สุคักพี่น้อง มืดคักมืดแน่เด้อ สูงๆก็มีแต่เมฆคนครับผม พุ่นนะ ปืด ตกแห้งพี่น้องเลย พุ่นครับ สงสัยสิมาแห้งครับปีนี้ พุ่นครับเพียบเลย มาอ้อมเลยพี่น้อง ปืด